คลิปนี้นะครับเราจะมาแชร์ 3 เทคนิคการเตรียมรูปภาพเพื่อนำไป gen วิดีโอแบบ Keyframe จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเตรียมรูปภาพนะครับเพื่อนำไป gen วิดีโอแบบ Keyframe นะครับผมซึ่งคำว่า Keyframe เนี่ย
อ่า
จริงๆแล้วคือหนึ่งในฟีเจอร์นะครับที่นำรูปภาพรูปที่ 1 มาเชื่อมกับรูปภาพรูปที่2นะครับ
อ่า ครับผม
ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ชื่อแตกต่างกัน
อ่าใช่
นะครับไม่ว่าจะเป็น frame บ้าง หรือว่าจะมีแค่ start กับ end
อ่าใช่
อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกรวมๆสำหรับฟีเจอร์นี้ว่า
ครับ
Keyframe แล้วกัน
ซึ่งจริงๆก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับว่าการทำวิดีโอแบบเนี้ยมันมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับผมโดยหลักการของการทำวิดีโอ keyframe นะครับง่ายๆเลยก็คือเราต้องทำการเตรียมรูปภาพก่อน2รูปนะครับเพื่อใช้รูปภาพนี้นะครับเป็นต้นเฟรมแล้วก็ท้ายเฟรมในการ gen วิดีโอนั่นเองนะครับผม
โดยในคลิปนี้นะครับเราก็จะเตรียมอยู่ด้วยกัน 3 ตัวอย่างนะครับเรียกได้ว่าเป็น 3 เทคนิคแล้วกันที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับการเตรียมรูปภาพนะครับเพื่อนำไป gen วิดีโอแบบ Keyframe นะครับ
ครับผม
โดยทั้ง 3 แบบเนี้ยจะแตกต่างกันหมดเลย ก็เรียกได้ว่าเป็น 3 เทคนิคที่เราใช้กันบ่อยๆแล้วกัน
ครับผม
นะครับมาแชร์เพื่อน
ขั้นแรกนะครับเราจะมาเตรียมรูปภาพกันก่อนนะครับโดยเราจะเริ่มสร้างรูปภาพกันบน Midjourney อันแรกนะครับคือฉากลืมตาหลับตาฉากนี้เลยนะครับผมในขั้นตอนวิดีโอนะครับหากเราต้องการให้ตัวละครของเราหลับตาแล้วก็ลืมตาเนี่ยขั้นแรกเลยทำการ gen ภาพขึ้นมาก่อนนะครับโดยเราจะ gen ภาพฉากลืมตาขึ้นมาก่อน1ภาพนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Editor นะครับบน Midjourney เพื่อลบบริเวณดวงตาออกนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะทำการลบ prompt เดิมแล้วก็ใส่ prompt ใหม่ลงไปนะครับจากนั้นเราก็กด submit ทีนี้นะครับเราได้ภาพออกมาเป็น2ภาพก็คือภาพคนลืมตาแล้วก็ภาพคนหลับตานะครับจากนั้นเนี่ยเราจะเอาทั้ง2ภาพนี้ไปทำเป็น keyframe ในขั้นตอนการ gen วิดีโอนะครับ
จริงๆเราก็สามารถ gen จากภาพที่หลับตาและลืมตาก็ได้เช่นกันถูกไหมแต่ว่า
ใช่แบบไม่ต้องใช้ keyframe เลย
ใช่แต่ว่าตาที่ลืมมาอาจจะเป็นสีแดงก็ไม่รู้
ครับ ใช่หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือกล้องอาจจะขยับแล้วทำให้ภาพเนี่ยไม่
นะครับ
smooth ครับเราก็เลยเลือกใช้ภาพ2ภาพที่มีรายละเอียดองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยแทบจะเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
100% เลยแตกต่างกันที่แค่ดวงตาหลับตาเป็นลืมตานั่นเองนะครับผมจะทำให้ได้ผลลัพธ์วิดีโอเนี่ยที่
ครับผม
smooth ที่สุดนั่นเองครับผม
ครับผมนี่ก็จะเป็นแบบแรกที่เราใช้ keyframe นะครับครับอันนี้ก็จะเหมาะกับ
นะครับ
ฉากที่เป็นแบบนิ่งๆหรือว่าต้องการ
ใช่
close up หรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างแค่แบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะว่าจากหลับตาไปลืมตาเนี่ยก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงแบบขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับจะเน้นฉากที่มีมุมกล้องแบบ
ใช่ไหมครับ
static ก็คือไม่มีการเคลื่อนไหวของกล้องเน้นที่ตัวละครหรือว่าวัตถุในภาพนั้นเป็นหลักแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะเรามาดูกันแบบที่ 2 กันบ้างครับ ซึ่งแบบที่2นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานของเรานะครับ จะเป็นวิดีโอแนว action scene นะครับ ซึ่งตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นคาวบอยไซเบอร์นิดนึงนะครับซึ่งวิธีการใช้ keyframe แบบที่2นะครับจะแตกต่างจากแบบแรกนะครับ ตรงที่เราเนี่ยจะมีการเปลี่ยน shot size ด้วย
ครับผม
นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ
โดยเราดีไซน์ว่าจริงๆเราอยากได้ตัวละครที่เป็นตัวคาวบอยค่อยๆเดินเข้ามาแล้วค่อยๆถือปืน
นะครับก็คือเอาปืนแบบมาจ่อหน้ากล้องเท่ๆเหมือนในหนังซึ่งรูปภาพที่เรา gen ออกมาเนี่ยรูปแรกก็คือตัว character ที่กำลังเดินอยู่ แล้วเราเนี่ยก็จะไป gen รูปที่2นะครับด้วยการเอารูปแรกเนี่ยไปใช้เป็น Character Reference หรือ C-Ref เพื่อสร้างรูปที่ 2 ออกมาใน shot size แบบ close up ไปเลยนะครับ
ซึ่งวิธีนี้ก็ทำให้เราได้ตัวละครที่ยังมีความคงที่
จากนั้นเราก็จะนำ2ภาพนี้นะครับไป gen เป็นวิดีโอด้วยฟีเจอร์ Keyframe นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีอะไรที่ใกล้เคียงกันในภาพ
ใช่พวกสไตล์
นะครับ
mood and tone ตัวละครอะไรแบบนี้
เหมือนอย่างแบบแรกเนี่ย แบบแรกคือเป็นภาพเดิมอยู่แล้วเปลี่ยนแค่อะไรบางอย่าง
ใช่
หลับตาไปลืมตา แบบที่2เนี่ย shot size อ่ะเปลี่ยนก็จริง แต่ว่า character เนี่ยยังมีความใกล้เคียงจากเดิมอยู่ เขาก็เลยแบบ keyframe ให้เรานะครับคือถ้าเราภาพแบบคนละเรื่องกันเลยมาใส่อ่ะ
ใช่ โทนที่มันโดดกันเกินไปหรืออะไรที่มันไม่มีความสอดคล้องกันเลยมันก็อาจจะแบบ
ครับ
transition แปลกๆให้
ใช่ มันจะ transition แปลกๆเลยนะครับผม
นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวอย่างที่3นะครับก็คือเป็นคลิปวิดีโอที่เราได้ทำขึ้นมาเกี่ยวกับแมวดำนั่นเองนะครับผมฉากนี้นะครับจะเป็นฉากแม่มดที่มีแมวดำเกาะไหล่อยู่นะครับโดยวิธีการทำ
ครับ
keyframe ของฉากนี้เนี่ยก็คือเราจะนำรูปภาพแม่มดภาพนี้เลยนะครับที่เราได้สร้างขึ้นบน Midjourney ไปใช้ในฟีเจอร์ Retexture เพื่อเปลี่ยนสไตล์รูปภาพนั่นเองนะครับเราก็สามารถกดคลิกเข้าไปนะครับที่รูปภาพที่เราต้องการนะครับจากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง Editor เลือกไปที่ Open in Full Editor นะครับแล้วก็กดคลิกที่คำว่า Retexture มุมซ้ายบนนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ prompt เพื่ออธิบายเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าเราต้องการเปลี่ยนภาพภาพนี้เนี่ยให้เป็นสไตล์แบบไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นสไตล์การ์ตูนสไตล์สีน้ำมันสไตล์ภาพวาดหรือว่าสไตล์อื่นๆที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด Submit Retexture นะครับเพียงเท่านี้เราก็ได้รูปภาพภาพเดิมนะครับที่มีการเปลี่ยนสไตล์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยนำเอา2ภาพนี้ไป keyframe บนขั้นตอนการ gen วิดีโอนะครับผม
ซึ่ง AI เนี่ยเขา gen ออกมาให้เราได้เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันยังเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าสไตล์เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยยังเป๊ะอยู่
ครับผม
เขาก็เลยเปลี่ยนจาก
ใช่
1 มา 2 ได้
ครับองค์ประกอบตัวละครฉาก
นะครับ
background อะไรต่างๆทุกอย่างยังเหมือนเดิมต่างกันแค่โทนหรือว่าสไตล์เท่านั้นนะครับก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้งานกันได้นะครับอันนี้ก็คือ3วิธีการใช้งาน keyframe ที่เราจะเอามาแนะนำกันนะครับผมหลังจากที่เราได้รูปภาพมาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอารูปภาพตรงนี้นะครับไปทำ keyframe กันนะครับซึ่งจริงๆเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้แพลตฟอร์มในการทำ keyframe ได้ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับผมโดยวิธีการทำ keyframe นะครับจริงๆสำหรับในส่วนของวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างง่ายเลยก็คือเราอัปโหลดภาพแรกของเรานะครับลงไปที่ต้นเฟรมแล้วก็อัปโหลดภาพสุดท้ายที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเนี่ยลงไปช่วงท้ายเฟรมจากนั้นก็สามารถพิมพ์ prompt ปรับแต่งรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมแล้วก็ generate เพื่อสร้างเป็นวิดีโอที่มีการ keyframe ได้เลยนะครับ Storyboard นะครับมีคอร์สเรียนเกี่ยวกับ AI ให้เพื่อนๆสามารถเลือกเรียนรู้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส Midjourney ที่จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิธีการใช้งาน Midjourney แบบเจาะลึกคอร์ส AI Advertising สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างวิดีโอโฆษณาด้วยเครื่องมือ AI คอร์ส AI Animation ที่จะสอนเพื่อนๆสร้างวิดีโอแนวการ์ตูน Animation และคอร์ส AI Documentary สำหรับเพื่อนๆสายเล่าเรื่องที่ต้องการสร้างวิดีโอแนวสารคดี โดยทั้ง 4 คอร์สนี้นะครับเราก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงวิธีการใช้งานเครื่องมือที่จำเป็นในแต่ละคอร์ส ยังไงเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ storyboard.co.th ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีผลลัพธ์การทำ keyframe ในรูปแบบต่างๆ มาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการทำ keyframe แบบ advanced นะครับ อันแรกจะเป็นฉากแม่มดที่เปลี่ยนจากร่างสาวมาเป็นคนชรา
ก็คือเราเนี่ยบัตรรูปภาพบัตรแค่ใบหน้าเลยแล้วเปลี่ยนให้เป็นคนแก่ จากนั้นเนี่ยแล้วก็บัตรคนแก่นะครับให้มีมือเนี่ยยื่นถือแอปเปิลออกมา
ใช่
นะครับส่วนการทำวิดีโอเนี่ยก็เอาผลลัพธ์ทั้งสองซีนเนี่ยมาต่อกัน
ใช่ครับผม
เฉยๆนะครับ
แล้วก็อย่างฉากที่ผู้หญิงนะครับกำลังจะเปลี่ยนเป็นคนแก่นะอันนี้เราก็พร้อมเพิ่มเติมลงไปว่าอยากจะให้ผู้หญิงเนี่ยเหมือนยกมือขึ้นมาแบบลูบหน้าหรือว่าจับตรงผมเพื่อใช้ในการ transition นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้พวก keyword การ movement อะไรต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปในการทำ keyframe ได้ด้วย เพื่อทำให้เราได้ movement ที่เราต้องการนะครับผม
ครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นฉากที่เป็นชาวไวกิ้งเนี่ยกำลังยิงธนู
ทั้งชุดนี้จริงๆเรา gen มาทั้งหมด 4 ภาพ แล้วเราก็เอาไปทำวิดีโอแบบ keyframe ทั้งหมด 3 ซีนนะครับผมโดยซีนแรกก็อย่างที่การบอกก็คือเป็นพระเอกของเรานะครับยืนอยู่แล้วก็เชื่อมด้วยช็อตที่เขายกธนูขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็จะเอาช็อตที่เขายกธนูขึ้นมาตรงนี้เนี่ยไป
ครับ
keyframe เข้ากับฉากที่เป็นธนูเปล่าๆอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยค่อยๆง้างธนูแล้วก็ยิงออกไป
อืม
นะครับแล้วก็ในคลิปสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเริ่มด้วยช็อตธนูเปล่าๆตรงนี้เป็นต้นเฟรมนะครับแล้วก็ท้ายเฟรมเนี่ยเราจะเป็นตัวทหารอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันที่โดนธนูปัก
ครับผม ซึ่งอีกหนึ่งประโยชน์ของการใช้งานฟีเจอร์แบบ Keyframe นะครับผม
ครับ
มันทำให้เราเนี่ยสามารถ gen วิดีโอที่แบบค่อนข้างจะมีความรุนแรงได้
ใช่
นะครับคือปกติแล้วเรา gen ฉากแอคชั่นหรือว่าแบบคนต่อยกันยิงกันไม่ได้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรุนแรงที่เขาถูกบล็อกไว้
ครับ ใช่เป็นข้อห้ามของแพลตฟอร์มนะครับ
นะครับเหมือนผม gen ตัวเองมาต่อยพี่เต้อะไรเงี้ย
อะไรแบบนั้นมันก็อาจจะดูรุนแรงไปแต่ว่าพอเป็น
อะไรอย่างนั้น ใช่ครับ
keyframe เนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถทำได้เพราะว่าเรามีภาพที่กำหนดไว้อยู่แล้วว่าเราต้องการเริ่มยังไงและจบยังไงนะครับเหมือนแบบตีกรอบให้เขานิดนึง
ครับ อืม
นะครับผมจะสามารถทำพวกฉากอะไรแบบนี้ได้นะครับ
อ่ะ แต่ก็จะมีเรื่องข้อจำกัดตรงที่ฉาก1ไปฉาก2เนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน5วินาที ถูกไหมถ้าเราอยากทำให้นานขึ้นอ่ะมันก็ต้องต่อฉากไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ อืม
เหมือนตัวอย่างไวกิ้งที่เราทำนะครับแต่ว่าการที่นำมาต่อฉากเรื่อยๆเนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่คลิปมันจะสะดุดเพราะการเคลื่อนกล้องที่ออกมาในเฟรมสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่มีทางเท่ากับเฟรมแรกที่นำมา
อืม
gen เพิ่มอยู่ดี
ใช่ครับ
นะครับตัวอย่างถัดมานะครับก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นฝุ่น PM 2.5 นะครับในช็อตแรกเนี่ยเราก็ใช้ keyframe ด้วยนะครับตรงที่ประตูลิฟต์เนี่ยเปิดออกมา
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ keyframe เนี่ยถามจริงต้องทำยังไง
ใช่เราจะแบบใส่รูปภาพไว้เป็นท้ายเฟรมแล้วสั่งให้เขาแบบเปิดลิฟต์บางทีมันก็อาจจะไม่ออก
ใช่หรือจะเป็นลิฟท์ที่ปิดอยู่แล้วเปิดมา character ก็เพี้ยนอีก
นะครับ อืม ใช่
ใช่ไหมก็ต้องใช้ keyframe อยู่ดีนะครับ
ครับผม
ซึ่งเราก็ใช้วิธีการง่ายๆนะครับ อย่างการที่เราเนี่ย gen ภาพที่เป็นคนเนี่ยอยู่หน้าลิฟต์ขึ้นมาก่อน
อ่า
นะครับ เป็น character ที่เราต้องการเลย
ครับ
นะครับ จากนั้นเนี่ย brush คนนะครับให้หายไปทั้งหมดเลย เป็นประตูลิฟต์ที่ปิดอยู่
อืม ใช่ครับด้วย Editor บน
นะครับ
Midjourney นะครับ
ครับ แล้วก็นำเฟรมแรกกับเฟรมท้าย
อืม
มาใช้งานบนฟีเจอร์ keyframe นะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในซีนของวิดีโอนี้นะครับ เป็นฉากเผาไหม้นะครับ แล้วกล้องเนี่ยค่อยๆทิวขึ้นไปข้างบน
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยก็เตรียมภาพจริงๆเป็นภาพเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเราเนี่ยกดฟีเจอร์ pan บน Midjourney ก็คือ
ครับ
pan ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อให้เห็นฉากที่อยู่เหนือจากภาพเป็นเผาไหม้นะครับ
เป็นท้องฟ้าที่มีเมฆอะไรแบบนี้
นะครับ แล้วเราก็นำไปใช้เป็นฟีเจอร์ keyframe นะครับ ให้กล้องเนี่ยค่อยๆ pan ขึ้นไป
ใช่เหมือนบังคับไปในตัวแล้วก็ทำให้เราควบคุมผลลัพธ์ตอนจบได้
นะครับ อีกหนึ่งซีนนะครับ ก็จะเป็นซีนที่นกเนี่ยบินออกนอกฉากนะครับ
อืม
ก็ตรงตัวเลยก็คือนกเนี่ยเกาะกิ่งไม้อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ brush ให้เขาเนี่ยหายไปเลย ซึ่งการที่เขาบินออกนอกเฟรมเนี่ยเราต้องใช้
อืม
prompt ในการช่วย
ใช่
นะครับ ว่าให้นกเนี่ย บินออกหรืออะไรอย่างนี้
รวมไปถึงฉากโรงงานฉากนี้ด้วยนะครับก็คือเรา gen ภาพแรกมาเป็นฉากโรงงานที่มีควันอยู่แล้วนะครับจากนั้นเราก็บัดตรงควันแล้วก็ตรงเมฆที่มันมีควันอยู่ออกแล้วเราก็เอาสองภาพนี้ไป keyframe แล้วก็ไป reverse ทีหลังให้ควันมันหายเข้าไป
ซึ่งอีกซีนหนึ่งก็เป็นซีนจบเลย
อืม
นะครับ ที่ให้ผู้หญิงเนี่ยถอดแมสออกมา ภาพแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่เฉยใส่แมส แล้วก็ภาพที่2เนี่ยคือแมสหายไปแล้ว พร้อมกับเปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อยนะครับ ให้เข้าไปนิดนึง
อ่า ใช่ภาพนี้เราก็มีการขยับให้เฟรมเข้าไปนิดนึงแล้วก็บัดตรงหน้ากากจากนั้นก็บอกให้เขา gen หน้าผู้หญิงขึ้นมาเพิ่มนะครับตอนที่เขาไป gen วิดีโอนะก็ใส่ action เพิ่มเติมว่าอยากให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยค่อยๆถอดหน้ากากออกแล้วก็ยิ้มให้กล้อง
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ เป็นการใช้งาน keyframe ด้วย Luma keyframe แบบเหมือน long take นะ ฉากที่เป็นมดขึ้นมาเป็นน้องหมาวิ่งผ่านแล้วไปยังเครื่องบินนะครับ
ครับ ซึ่งเราใช้การ keyframe ในการเหมือนค่อยๆทิ้วกล้องขึ้นไปจากใต้ดินไปสู่ท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะครับผม
ใช่ซึ่งความลับของคลิปเนี้ยจริงๆ คือมันถ้าเราเอาภาพเนี่ยสังเกตดูมันต่างกันหมดเลยถูกไหมครับ
อืม
ภาพ 1 กับภาพ2เนี่ยมดไปน้องหมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งวิธีการทำนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ สังเกตที่ภาพน้องหมานะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเหมือนเป็นขอบของโพรงมดของภาพแรกไว้อยู่
อืม ครับ
นะครับซึ่งเราเนี่ยใช้จุดนี้นะครับในการเชื่อมเข้าหากัน อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือ
ซิงค์กันสักนิดนึงเนาะ
sync กันสักนิดนึงอย่างที่พี่เต้บอกเลยมันจะไม่ไปหาให้เราเลย
ครับ อ่าใช่
นะครับอันนี้คือต้องมีโพรงด้านล่างอยู่นิดนึง
อันเล็กๆเลยก็ได้นะครับ
นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนด้านบนของภาพแรกนั่นแหละเพื่อให้ภาพที่1ไปภาพที่2ได้ต่อมานะครับจากน้องหมาไปเครื่องบินเนี่ยซึ่งจริงๆก็ง่ายเลยเพราะว่าในภาพน้องหมาเนี่ยจะมี object ที่เป็นเครื่องบินอยู่แล้ว
อ่า
นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะนำภาพ1เนี่ยมา sync กับภาพ2 ได้โดยอัตโนมัติเพราะว่า
ใช่
AI เขารู้ครับว่าเฮ้ยมันมี object ที่ใกล้เคียงกันอยู่ที่จะไปภาพที่2นะครับแล้วก็อีก keyframe เซตหนึ่งที่เป็นเครื่องบินเนี่ยที่เสยขึ้นไปแล้ว
อืม ครับ
นะครับเปลี่ยนมาเป็นแบบหรือว่าด้านหน้าของเครื่องบิน
ฉากแบบด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกัน
เพราะ object มันชัดเนาะว่ามันคือเครื่องบินอยู่
ใช่ แต่ว่าก็จะพิเศษหน่อยตรงที่ในฉากเครื่องบินเนี่ยเราก็จะเพิ่มนกอินทรีเข้ามาด้วย
อ่า
นะครับเขาก็จะบินเข้ามาในเฟรมเอง
ครับผม
นะครับเนื่องจากเราใช้ keyframe แบบล็อกผลไว้อยู่แล้วว่าต้องมี
อืม
<laughs> นะครับแล้วในซีนถัดมานะครับเราก็จะไป
ใช่
close up ที่นกอินทรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราใช้ไม่ถึง end frame เนาะเพราะตรง end frame เนี่ยมันไม่ค่อยสวยก็เลยตัดไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยกล้องก็ต้องถูกบังคับให้
แต่
close up หรือว่า track เข้าไปที่นกอินทรีอยู่ดี
แล้วก็ตัวเครื่องบินเนี่ยก็จะหายไปครับผม
นะครับ ครับผม สำหรับเทคนิคการสร้าง keyframe นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ keyword หลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่การเตรียมรูปซะมากกว่า
อืม ใช่ครับ
นะครับรูปภาพของเราเนี่ยจะต้องมีความ สอดคล้องกันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ
อ่าใช่
ไม่ว่าทางด้านโครงสร้างหรือจะเป็นทางด้าน texture นะ ครับ
mood and tone หรืออะไรต่างๆก็ต้องมีสักนิดนึงที่มัน sync กันเพื่อทำให้มัน
ครับ
keyframe ได้ง่ายขึ้น
ครับถ้าไม่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะ gen ออกมาให้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าแบบ1ไป2แบบคนละโลกคนละเรื่องกันเลย
อืม อืมครับ
<laughs> นะครับผมก็จะยากนะครับ
ครับผมก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆจะนำเอาวิธีการเทคนิคนี้ครับไปปรับใช้กับงานของเพื่อนๆเองได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องของ Storyboard ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI พวกนี้นะครับผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆอยู่ตลอดนะครับผมยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ